วันนี้เป็นวันพุธที่ 5 เมษายนพุทธศักราช 2560 เมื่อวานหลวงพ่อฉันจังหันเสร็จแล้วก็ไป เยี่ยม เยียนปู่เหลิม จังหวัดเลย เพราะท่าน จะจัดผ้าป่าระดมทุน ที่สร้างศาลาเสร็จแล้ว แต่เงินมันยังไม่เสร็จ หลวงพ่อก็เลยเอาไปสมทบเนื้อคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเอาปัจจัยวัดของเรานะไปช่วยสมทบผ้าป่า 200,000 บาทเมื่อวานพวกเราอนุโมทนาสาธุเนอะ ไม่ใช่เงินหลวงพ่อหรือเงินวัดอย่างที่ว่านะหลวงพ่อไม่มีเงินหรอก มีศรัทธาญาติโยมมาถวายเข้ามาหลายครั้ง หลายหนต่างกลัมต่างวาระ เก็บรวบรวมไว้ก็เป็นก้อนขึ้นมาก็เพื่อ วัดวาศาสนาส่วนหนึ่ง สาธารณประโยชน์โรงร่ำโรงเรียนโรงพยาบาลอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือเมื่อวานกันคือว่างวัด <coughs> ไปกลับมาก็ค่ำเมื่อวานเนี่ย แล้วก็วัน พรุ่งนี้หลวงพ่อ เองก็คงจะได้ ออกจากวัดไปอีกนะลูกหลานนะ 2-3 วัน ก็คงจะไปธุระศาสนกิจ กลับมาก็คงจะเป็นวันที่ 9ไปวันที่ 6กลับมาวันที่ 9วันที่ 9ก็คงจะไป งานของหลวงปู่สวง งานหลวงปู่สวงจังหวัด <coughs> ยโสธร หลวงปู่สวงเนี่ยบางคนลูกหลานรุ่นใหม่เขาอ่านว่าสรวงสวรรค์ <laughs> ตามไม่จริงก็เป็นหลวงปู่สวงนะวะ พวกเราอ่านว่าหลวงปู่สวงนะ จะมีคนอ่านว่าสรวงอีกต่างหาก หลวงปู่สรวง นี่แหละงานของ พวกเราก็ถึงยังไงช่วยๆกันคิดนะ หลวงพ่อก็มีแต่ย้ำแล้วบอกอีก วันที่งานของเรา อันไหนควรจะเป็นยังไง ช่วยๆกันคิด แต่หลวงพ่อพูดได้คำเดียวว่าคงจะมากนะลูกหลานนะคน พูดได้อย่างนั้น แต่ใจถึงจะมากจะน้อยก่อนเนี่ย เข้ามาด้วยศรัทธา ที่มา เราก็ไม่ได้เชื้อเชิญเราไม่มีบัตรเชิญ เราไม่มีใบฎีกา อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนั่นแหละ แต่ว่าถึงยังไงพี่น้องศรัทธาญาติโยมมาก็มาด้วยน้ำใจ พวกเราจะต้องต้อนรับขับสู้ด้วยน้ำใจเช่นเดียวกัน ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียว <coughs> นะขอให้พวกเราทุกๆท่านทุกคนนะช่วยๆกันคิด ต้อนรับ เอายังไงยังไง ก็สุดแท้แต่พวกเรานั่นแหละ <coughs> แต่พร้อมกันก็ให้พวกเราทุกๆท่าน ถึงจะมีการมีงาน ข้างนอกมากมายขนาดไหน แต่ งานภายในใจงานส่วนตัวของพวกเราอย่าได้ขาดตกบกพร่อง อันนั้น จำเป็นสำคัญ ส่วนตัวคืออะไรหลวงพ่อนะเรื่องภาวนานะ เรื่องจิตภาวนานะสำคัญ เรื่องภายนอก เราก็ทำหน้าที่แต่เรื่องภายในของเราเราต้องคิดอ่านกลั่นกรองไตร่ตรอง โดยสม่ำเสมอ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานไปสักเท่าไหร่ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่กระโดดแรงกระโดดกาเต้นแรงเต้นกา ออกหน้าออกตาในชุมชนสังคมสาธารณประโยชน์ พอต่อมาหายเงียบ สรุปแล้วก็คืออะไรก็คือ เหมือนกับเรา ออกโรง เล่นโขนเล่นงิ้ว เล่นละครลักษณะอย่างนั้นแหละ มันมีจุดจบ ผลในสุดก็ปิดฉาก ชีวิตของเราก็เหมือนกันไม่แพ้กัน ไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่แสดงนู่นแสดงนี่บอกกล่าวนู่นบอกกล่าวนี่ ผลในสุดก็หายเงียบไป ไปไหน ตายแล้วนะ พอตายแล้วไม่รู้ไปไหน มนุษย์ของเราก็หมดจบว่าตายแล้วก็จบแล้วไม่รู้จะทำยังไงตายแล้วนะ แต่ว่าเรื่องส่วนตัวนะ ที่ตายแล้วนะ <coughs> จุดนั้นแหละ ในหลักของพระพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ จุดนั้นแหละจุดที่พวก ที่ท่านกล่าวเตือนย้ำ ว่าออกจากร่างนี้แล้วจะไปไหน <coughs> เรามีทุนแล้วยังมีคุณงามความดีเพียงพอหรือยัง มีบุญกุศลในจิตใจของเรา เป็นไปได้เพียงพอหรือยัง เป็นที่อุ่นใจหรือยัง อันนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิด ไม่ใช่ว่าจะเต้นแรงเต้นกา กระโดดโลดเต้นอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้วางแผนอนาคต ไม่น่าจะถูกนะ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงย้ำเตือนว่าถึงจากพวกเราจะทำการภายนอก บริบูรณ์ถูกต้องขนาดไหนก็เถอะแต่ส่วน งานภายในของเราต้องคิดนะ ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราท่านทั้งหลายเอง พวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละเป็นผู้มองตนเอง มองตนเอง คนอื่นมองก็ไม่ได้ เรามองเรา เรามองใจของเรา เราเป็นที่อุ่นใจหรือยัง บุญกุศลเพียงพอหรือยัง นี่แหละการสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าจะว่าไปไม่ได้ลงทุนไม่ได้ลงทุนอะไรมาก เมื่อเราทำการทำงานหรือว่าช่วงไหนว่างๆวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงหาเวลา ให้ตนเอง <coughs> ถ้าเราไม่หาเวลาไม่มีเวลา คนเราครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ต้องมีเวลา ถ้าหมดเวลาก็คือหมดลมหายใจเข้าออกแล้วหมดเวลา ถ้ายังมีเวลาทั้งมีลมหายใจเข้าออกอยู่ต้องมีเวลาต้องหาเวลาให้ตนเอง เวลาตนเองคืออะไรนี่แหละ หามุมสงบ วันเสาร์วันอาทิตย์วันพระ วันไหนก็ได้ที่วันเราว่างๆงาน ไม่ใช่จะทำงานอยู่ตลอดมาหาไม่ใช่ว่าหาเรื่องให้ตัวเองทำงานอยู่ตลอดไม่ใช่ ในช่วงที่มันว่าง เราก็หามุมสงบเข้าไปห้องพระก็ได้ห้อง ส่วนตัวก็ได้ปิดประตูหน้าต่างปิดโทรศัพท์ ปิดวิทยุโทรทัศน์ทั้งหมด เราจะสงบจิตสงบใจ เข้าสู่ เป็นปลีกวิเวกพูดง่ายๆ ปลีกวิเวกให้กับตนเอง บอกครอบครัวซะไม่ต้องห่วง เดี๋ยว ผมหรือฉันจะเข้าห้องเงียบก่อนนะ เข้าห้องเงียบเข้าห้องสงบก่อนนะ จากนั้นก็เข้าไปก็ปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้วก็นั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ เราจะนั่งกี่ชั่วโมง1 ชั่วโมงพอไหม2 ชั่วโมงไหม3 ชั่วโมงพอไหม เอาให้นานทีเดียวสัก 2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะ เราทำงานอย่างอื่นเรายังทำได้ เราเข้าหามุมสงบแล้วก็นั่งดูกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธ จากนั้นก็นับถ้ามันเผลอไปก็นับอีกก็ได้เอ๊ะมันทำไมมันเผลอวะนับดูสิหายใจเข้านับ1นับ2นับ3หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ4นับไปเรื่อย จนถึง100 แล้วกลับมาอีก นับตั้งหลายหลายครั้งมันไม่เผลอแล้วยังค่อยพุทโธต่อ นี่แหละเป็นการฝึกสติ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่นี่แหละการภาวนาเนี่ย ไม่มีอันไหนที่จะยิ่งใหญ่กว่าการภาวนา ให้ทานรักษาศีลสู้ภาวนาไม่ได้ นี่แหละการสร้างกุศล เข้าอยู่ในมุมสงบแล้วพุทโธพุทโธพุทโธ พอจิตใจเน่งสงบเท่านั้นแหละ จิตใจจะเย็นสบายมีความสุขมองเห็นเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆได้ มีสติสัมปชัญญะ ที่จะโกรธให้ใครที่จะโลภ โลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ มันจะมองใจตัวเองทัน ควรจะทำปล่อยมากน้อยแค่ไหน ควรจะยึดอะไรควรจะปล่อยวางยังไง เป็นหน้าที่ของตัวเองแหละท่าน พอสติ อยู่กับตัวเองมันทันนะ ทันแนวความคิดของตนเอง นี่แหละ อันนี้แปลว่าเราปลีกวิเวกตามลำพัง ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาเข้าป่าเข้าดง เข้าวัดเข้าวาอันนั้นคือ ก็ดีถ้ามันปลีกวิเวก ในส่วนนั้นไม่ได้เราก็ต้องมา ฟัง พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ที่เรารักเคารพนับถือเลื่อมใส วัดไหนก็ได้ไม่ใช่มาวัดหลวงพ่อแห่งเดียวนะ วัดไหนก็ได้ที่เรารักเคารพว่าเป็นตัวอย่างที่ดี เรายอมรับได้เมื่อท่านแนะนำสั่งสอนแล้ว เราฟังได้ เราเชื่อถือ ถ้าหากว่าเราไปโกโลโกโสก็อย่างว่าอีกเหมือนกันนะไม่รู้ว่าแนะนำอะไร เผลอๆแนะนำไปในทางผิดก็ได้ ทางผิดไปใหญ่เลยแต่ ถ้าแนะนำไปในทาง ถูก ในสมาธิ นี่แหละ จิตใจของเราจะได้รับความสงบพอจิตใจได้รับความสงบเยือกเย็นนะเป็นพื้นฐานเป็นครั้งแรก ต่อไปจิตใจของเราจะ รู้จักและวิธีการเถอะ นี่แหละให้รู้จักวิธี ปลีกวิเวกสำหรับตนเองเรื่องภาวนา นะ แต่เรื่องทานเรื่องศีลเราก็ทำมาพอสมควรแล้วนะ แต่เรื่องภาวนาเนี่ยพวกเรายังย่อหย่อนอยู่ หลวงพ่อดูแล้วศรัทธาญาติโยมลูกหลานไม่ว่าใครๆละเผลอๆพระของหลวงพ่อยังย่อหย่อนอีกต่างหาก เรื่องจิตภาวนา เพราะได้ให้พวกเราทุกๆท่านนะ ให้ปลีกวิเวกอย่างที่ว่านะปลีกให้เป็นส่วนตัว ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องปิดโทรศัพท์ปิดโทรทัศน์วิทยุอะไรทั้งหมด คือเข้าห้องเงียบพูดง่ายๆ เข้าห้องเงียบ คือปลีกตัว จากนั้นก็นั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธ ให้มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออก นี่แหละ ถ้าทำได้อย่างนั้นนะเลิศประเสริฐนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเป็นการฝึกสติกับตนเองอีกต่างหาก และสติอยู่กับตนเอง สติใน เป็นที่สำคัญ ในที่ทุกสถานในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่ออีกเรื่องสติ ถ้าคนเฒ่าคนแก่สติปั๊มปั๊มเปิดเราดูเป็นยังไง ถ้ามาเกิดกับเราเราเป็นยังไงถ้าสติของเราดี รู้เท่ารู้ทันการพูดจาพาทีก็มีสติอยู่กับตนเอง อันนั้นจะไม่เลิศกว่าเลยเพราะนั้นท่านจึงว่าสติ สำคัญในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อ พวกเราฟังเอาไว้นะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตอนนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ส ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ
จังวุธา
ปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากาเต อาจารสุปฏิทิตา สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปสังสิตัง
สังเกปัสสะโดยสติ
อุชูภูตันจนัสนัง อันดาริโตติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสถานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเชตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมปพุทธา
นุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต